วันนี้นะคะอยากจะชวนทุกคนเลยค่ะ มาสร้างความสมดุลระหว่างเงินกับชีวิตนะคะ ด้วยเทคนิคที่เขาเรียกว่าเก้าอี้การเงินค่ะ หรือ Financial Chair นะคะ โดยเพจชื่อดังค่ะ ออมมันนี่ที่มีผู้ติดตามกว่า เจ็ดแสน คนเนี่ยเขาบอกเทคนิคนี้นะคะ เอาไว้ในหนังสือเล่มที่มีชื่อว่าหาเงินได้ใช้เงินเป็นค่ะ เทคนิคเก้าอี้การเงินเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยสิ่งต่อไปนี้ค่ะ ขาที่หนึ่งนะคะ รายรับรายจ่ายต้องสมดุลค่ะ ด้วยการเลือกใช้วิธีการจัดการการเงินในหลากหลายรูปแบบนะคะ ที่มันเหมาะสมกับตัวเองค่ะ อย่างเช่น วิธีจัดการเงินแบบญี่ปุ่นคาเคโบะนะคะ การใช้สูตรเก็บเงิน หกสิบทับสามสิบทับสิบ ค่ะ หรือใช้สมการแห่งความมั่งคั่งก็ได้เหมือนกันนะคะ ขาที่สองค่ะ เงินกับความเกี่ยวพันด้านอารมณ์และความสุขของเรานะคะ ขานี้เนี่ยกำลังจะบอกเราอย่างนี้ค่ะว่า อย่าให้สังคมเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดเรานะคะว่าเราจะต้องมีอะไรถึงจะมีความสุข หรืออย่าให้อารมณ์ความต้องการเนี่ยมันอยู่เหนือความเป็นจริง อย่างเช่น ใช้เงินเดือนชนเดือนนะคะ แต่ก็ยังอยากจะซื้อของแพง แล้วก็ไปผ่อนเอาแบบนี้นะคะ ขาที่สามค่ะ รู้จักจัดการความเสี่ยงนะคะ อย่างเช่น ซื้อประกันชีวิตที่มันคุ้มค่า รู้จักการทำพรบรถยนต์ที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะคะ การเขียนพินัยกรรม การรู้เท่าทันมิจฉาชีพเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนั่นเองค่ะ มาดูขาที่สี่กันบ้างนะคะ ขาที่สี่ก็คือการบริหารจัดการหนี้สินนะคะ อย่างเช่นให้รีบเคลียร์หนี้บัตรเครดิตให้หมดนะคะ การเลือกใช้สูตรแก้หนี้แบบหิมะกลิ้งลงเขากับหิมะถล่มนะคะ แบบไหนดีกว่ากันก็ต้องเปรียบเทียบกันดูนะคะ การลดดอกเบี้ยบ้านที่คุ้มค่าที่สุด และ สี่ วิธีการใช้บัตรเครดิตที่ดีที่สุดนะคะ ซึ่งเขาก็ได้บอกเอาไว้ในเล่มแล้วค่ะ นอกจากเทคนิคเก้าอี้สี่ขาที่ว่ามาแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าเก้าอี้ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะต้องสมบูรณ์พร้อมนะคะ ในเล่มค่ะเขาก็เลยยังมีนะคะ สูตรที่เป็นเรียกได้ว่าที่พิงหลัง อ่า ที่พักแขน แล้วก็เบาะนั่งค่ะ ที่จะช่วยให้เก้าอี้ตัวนี้นะคะ แข็งแรงสวยงามแล้วก็ทนทานยาวนานค่ะโดยหัวข้อที่น่าสนใจอื่นๆในเล่มนะคะ ก็ยังมีอีกมากมายค่ะ อย่างเช่น สูตรหยุดทำงานแบบเร่งด่วน อ่ะ ต้องทำยังไงนะคะ การเช่าบ้านอยู่แทนการซื้อบ้าน รวมถึงกรณีศึกษาเกี่ยวกับปัญหาการเงินนะคะ อย่างเช่น ถ้าเรามีเงินเก็บ หนึ่งล้านบาทเนี่ย เราจะทำยังไงบ้างที่จะทำให้เงินมันงอกเงยขึ้นมานะคะ เล่มนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นหนังสือการเงินส่วนบุคคลที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ทุกแง่มุมที่มันสำคัญสำคัญเกี่ยวกับการเงินนะคะ อ่านสนุกค่ะ ไม่เครียดเข้าใจง่าย และสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตได้อย่างสมดุลแล้วก็มั่นคงค่ะ